โอ้ สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ อันนี้ของญี่ปุ่นเหรอ
สั่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลย
จริงอะ
import มาเลย ดู
ของญี่ปุ่นเลยเหรอทำไมใหม่จังอะเก่าญี่ปุ่นเหรอ
สั่งมาเกรดเอ
จริงอะ
จริง
อันนี้แจกเหมือนกันนะเนี่ย
แจก
จริงอะ <laughs> แจกหมดเลยเหรอ
แจกทุกชิ้น
เอาถ้าเนี่ยมันราคาประมาณเท่าไหร่อะพี่
200จริง
ไหน200
หมายถึงมูลค่ามาเหรอ
อ๋อมูลค่า
มูลค่าก็ต้องมีเกือบ20,000 กว่าเลย
โอ้เหรอแต่บัตรนี่ 200เหรอ
วางล่างก่อนมะ โอ้ยไม่มีคนรับ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ไม่ต้องวาง
ไหวป่ะ
ไอบัตรจับนี่200อ่ะพี่ไอเนี่ย
200
โอ้โห
ได้อีกครับ
ป้ายไฟครับกระเช้า
ถอยหลังให้หน่อย เดี๋ยวโดนป้ายไฟแตก
ไปหลังมาเรา
โอเค
โอ้โห งานเนียนจัดครับ กระเช้านะทุกคน เฮ้ย ดู เก่าญี่ปุ่นแท้แกว่างั้นครับ จัดครับ ใหม่มากเลยนะ ดูดิ โอ้โหเห็นหน้าผมเลย ใส่6ล้อได้ไหมเนี่ย น่าจะของ10ล้อครับ น่าเป็นของ10ล้อ ก็ เดินสายไฟ ทางนี้ เดินไปนู่นเข้าป้ายไฟตรงนี้ นี่สายนี่นะ เข้าไปช่องนั้นอะ สายป้ายไฟครับ อู้กระเช้าสวยมากเลยครับ สวยมากสวยมาก อยากได้ก็ มาจับเอาครับ200นี่นะ วัดปทุม คงคารามครับ นี่ก็ จับเบอร์เอาหมดเลยแถวนี้จับเบอร์หมดเลย นะทุกคน โบนี่ก็จับเบอร์ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ครับแต่ น่าจะมีหลายราคาครับ ว่าเรทราคาแต่ละอย่างมันไม่เท่ากัน มีตั้งแต่20 บาท ขึ้นไปครับแกว่างั้นนะ เนี่ยโบเนี่ยอย่างเช่น โบอะไรวะเนี่ย <laughs> ใครดู นี่เป็นก็ดูให้หน่อยครับ ผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ